ครับวันนี้อยู่กับ Toyota Alphard 10 นะครับ มาด้วยอาการประตูนะฮะสไลด์ นะครับด้านขวานะครับ เปิดแล้วตีกลับนะครับ เด้งกลับตลอดเวลา ตอนนี้ทำการแก้ไขแล้วนะฮะ นี่ฮะ เปิดได้เลยนะครับ ปัญหาคือมอเตอร์ช่วยเปิดนะครับ มันล้านะฮะ ใช้งานมานานก็ตามอายุเลยครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ปิดปกติเปิดปกติเลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Toyota Alphard นะครับ Alphard ตัวแรกหรือ Alphard 10 นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขนะครับในส่วนของประตูสไลด์นะครับ ด้านหลังคนขับ ปิดด้านในก็ได้นะครับ ปิดจากด้านในก็ได้นะฮะ ประตูก็ยังคงทำงานเหมือนเดิม ปกติที่จะปิดแล้วกระตึกกระตึกกระตึกแต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ลูกค้าเข้ามานะครับพอดีติดงานหลายคัน ถ่ายตอนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครเจออาการแบบนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมในการซ่อมที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สวัสดีครับ